ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เราก็เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ โพสต์นานเนาะส่วนมากแล้วเนี่ยจริงๆแล้วสิ่งที่เราแชร์ออกไปเนี่ยเรามีเป้าหมายในการ ทำของเราเพื่อที่ประสบการณ์ที่เราเจอมาหลายๆสิ่งหลายอย่างนั้นมันช่วยให้ชีวิตเราเนี่ยมันมีความสุขมากขึ้นโดยที่มันเริ่มที่ตัวเราเนี่ยความสุขของเราจริงๆแล้วมันก็อยู่ภายในจิตใจนี่แหละนะ ถ้าจะถามว่าเอ๊ะเราพูดเรื่องธรรมะทำไมไม่ไปโกนหัวเข้าป่าออกบวชจริงๆแล้วเนี่ยเราปฏิบัติธรรมไม่จำเป็นจะต้องโกนหัวเข้าป่าออกบวชเราสามารถทุกคนเป็นมนุษย์เนี่ยเราสามารถเอาดีทั้งทางโลกและทางธรรมได้นะแต่ปฏิบัตินะก็ใช้วิธีการง่ายๆพี่ก็อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนเพื่อนฟังว่าเอ้ยชีวิตของเราจากที่เราปฏิบัติมาเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยชีวิตเราก็เจอหลายๆสิ่งหลายอย่างทำไมเจอแต่ ชีวิตเนี่ยกล้าบอกเลยว่ามันเหมือนเจอกับแต่ปัญหา ปัญหาซ้ำแล้วซ้ำเล่าปัญหาซ้ำแล้วซ้ำเล่าเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆอะไรไม่รู้มันมีแต่ปัญหามาคอยให้แก้ตลอดเวลาเลยบางทีก็เคยคิดว่าน้อยอกน้อยใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่จริงๆพอณเวลาเนี้ยพี่รู้แล้วว่าอ๋อทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเข้ามากระทบเรามันไม่มีเรื่องอะไรบังเอิญหรอกแต่เขาต้องการสอนให้เราได้เรียนรู้กับเหตุการณ์นั้นๆในเมื่อเหตุการณ์นั้นๆเกิดขึ้นให้เรียนรู้เกี่ยวกับคนเรียนรู้ เรื่องของ ชุมชนเรียนรู้เรื่องของหลายๆคนในโลกใบนี้ว่าแต่ละคนเนี่ย มันแตกต่างกันอย่างถ้าสมมุติว่าเราจะศึกษาธรรมะศึกษาธรรมะคือศึกษาอะไรเรื่องธรรมเรื่องความเป็นธรรมเรื่องสัจธรรมหรือเรื่องโลกใบนี้ ความยุติธรรมมันก็อย่างเดียวกันหมดเนาะ สัจธรรมความยุติธรรมธรรมะมันก็คือเรื่องเดียวกันคือความยุติธรรมของโลกใบนี้เพราะฉะนั้นเราเรียนธรรมะก็เหมือนกับเราได้เรียนเรื่องของตัวเรามนุษย์นี่แหละมนุษย์จะเป็นได้อย่างไรบ้างเราจะได้รู้ อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นถ้าเรารู้เยอะๆเราก็จะรู้สึกว่าถ้า เราไม่ต้องไปตามเรียนคนนู้นคนนี้เรียนในตัวเรานี่แหละตัวเราเนี่ยคือมนุษย์มนุษย์จะไม่แตกต่างกันนะเพราะฉะนั้นเราเรียนเรื่องของตัวเราเนี่ย ก็เท่ากับเรารู้ว่า มนุษย์เป็นยังไงเราก็จะได้รู้ว่า จากตัวเราเนี่ยตัวเราเป็นอย่างไรมนุษย์เขาก็ จะเป็นไม่แตกต่างกันเราเกิดมาทำไมรู้ไหมเราเกิดมาเนี่ย เราควรจะ ฟื้นฟูและพัฒนา ระดับจิตใจเราให้สูงขึ้น วิธีทำเนี่ยเพื่อนรู้ไหมมันง่ายมากเลย แต่ก่อนพี่ก็ไม่เคยรู้หรอกแต่ด้วยนิสัยของตัวเราเองเราเป็นอย่างนี้มาอยู่แล้ว เป็นคนที่ไม่โกรธไม่เกลียด เขาด่ามาไม่ด่าตอบก็พยายามหลบเพื่อที่จะไม่ให้สร้างไม่ให้เกิดปัญหา ไม่ทะเลาะจะไม่ใช้อารมณ์ใครพูดไม่ดีก็จะหนีกดข่มใจไม่เถียงไม่โต้ตอบอายเขาถ้าทะเลาะกันแล้วอายเขาถ้ายิ่งครอบครัวทะเลาะกันแล้วอายเขาแต่ก็ต้องมาอยู่ด้วยกันสู้ไม่ทะเลาะหลบดีกว่าอะไรลักษณะนี้แล้วเป็นคนที่ไม่โดดไม่เคย แต่ก่อนก็อาจจะมีบ้างแต่ประมาณ10 กว่าปีเนี่ยไม่เลยไม่เคยทำเลยแต่พอมาจริงๆจังๆพลิกมาจริงๆจังๆก็ประมาณพ.ศ.แต่ก่อนก็ดีมั่งไม่ดีมั่งปฏิบัติมันไม่ใช่จะเป็นอย่างนี้แต่พ.ศ. 62ที่เราเลิกกับแฟนมาเนี่ยพ.ศ. 62พอเราเลิกมาเนี่ย เราก็จะพยายามอยู่กับตัวของเราคนเดียวอยู่ตัวคนเดียวเงียบ จะเหมือนกับมาว่าเก็บตัวขนาดลูกๆเราก็จะไม่รบกวนเขาเพราะว่า เขาก็จะมีครอบครัวที่ต้องดูแลใช่ไหมเราก็ เช้ามาเนี่ยพี่ก็จะไปวัดแล้วก็ไปทำความสะอาด ตัดตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทางวัดท่านก็จะจัดอาหารการกินให้ มีมาม่าปลากระป๋องกาแฟนมและซอยเฮลบูบอยอะไรที่พื้นฐานมนุษย์ที่ต้องมีทางวัดท่านอาจารย์สุภชัยท่านก็ ให้แม่ชีดูแลเราเราก็เอามากินเราก็จะไม่ ได้รบกวนลูกเช้ามากินกาแฟตื่นมาตี 3 ตี 4 แล้วก็จะ ไปวัดอาศัยไปวัดแล้วเราก็ห่อข้าววัดมากินด้วยนะกินข้าววัด ปฏิบัติวัดดูแลแบบว่าจัดสวนหินในวัดเนี่ยหินก้อนใหญ่ๆในวัดเนี่ยไปดูได้เราก็บอกว่า เราทำมากับมือทั้งนั้น แต่เราก็ภูมิใจนะคิดมาเมื่อไหร่ก็โอเคไม่เป็นไร เราถือว่า เราทำในสิ่งที่ เราชอบได้จัดตกแต่งแล้วถึงจะเหนื่อยก็ไม่เป็นไรเหนื่อยคนเราเหนื่อยพักเหนื่อยมันก็หายใช่ไหมพอ มีแรงเราก็ทำต่อเราก็มีความสุขอยู่ตรงนั้นก็ทำตลอดมาแต่จริงๆเราจะบอกวิธีการปฏิบัติง่ายมากเพื่อนรู้ไหมง่ายมากเลยแล้วเดี๋ยวนี้ฉันกับแต่ก่อนไม่เหมือนกันเดี๋ยวนี้ฉันสบายฉันกล้าบอกว่ามันสุขสบายเหลือกินเหลือใช้ของเหลือเฟือ กล้าบอกเหลือเฟือไม่เคยคิดว่าชีวิตมันจะสบายอย่างนี้นะ จริงๆ มันมีความสุขสุขภายในจิตใจเราเนี่ย สุขเพราะเราไม่โกรธเพราะเราจะปล่อยช่างมันเถอะ ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าให้อยู่ณปัจจุบันคือที่มันผ่านมาแล้วอะเราก็อย่าไป อย่าไปอะไรอะอย่าไปฟื้นฝอยหาตะเข็บที่ผ่านมาแล้วเรากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แต่ไว้เป็นอะไรที่สอนเราเพื่อเป็นบันไดก้าวข้ามผ่านถ้าดีก็โอเคทำต่อไปถ้าไม่ดีเราก็ไม่ต้องทำ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรารู้จักอยู่ปัจจุบันปล่อยวางที่มันผ่านไปแล้วแล้วก็ให้มันแล้วไป ถ้าเอาพูดขึ้นมามันก็เรื่องเยอะมันก็ทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างถ้ามันเรื่องที่ไม่ดีใช่ไหมมันก็เศร้าหมองภายในจิตใจอะไรอย่างเงี้ยที่จริงอะพี่เนี่ยพูดวันเดียวไม่จบหรอกพูดเป็นเดือนก็ไม่จบหรอกมันหลายเยอะอะที่จริงพี่อยากให้มีคนได้เชิญพี่ไปเป็นแบบว่าแบบอภิปรายไปคุยหรือมีการโต้ตอบซักถามเราจะได้รู้ถึงจุดว่าเขามีปัญหาอะไรเราต้องการจะช่วยจุดไหนจริงๆก็อยากจะช่วยเรื่องของความคิด เปลี่ยนที่ความคิดเนี่ยความสุขอยู่ภายในแหละเพื่อรู้ไหม หรือความสุขอยู่ภายในคือบางครั้งมันมีเรื่องมากระทบให้เราไม่พอใจบ้างพี่ก็จะสอนตัวพี่เองว่าเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องโกรธเขามนุษย์ก็เป็นอย่างนี้แหละเราช่างมันเถอะอะไรสมมุติเราไม่ชอบคนคนหนึ่งคนที่เขาไม่ชอบเราเนี่ยยังไงเขาก็ไม่ชอบเพื่อนจริงๆนะ การที่เราชนะคนประเภทนี้ได้คือมันอยู่ขวาหรืออยู่ซ้ายมันอยู่หน้าหรืออยู่หลังอย่าไปใส่ใจแล้วพี่ก็จะอยู่ในจุดที่พี่มีความสุขพี่ก็จะอยู่เนี่ย พี่ก็ชอบอยู่ของพี่อย่างเงี้ย รอบบ้านรอบอะไรก็จะมีต้นไม้เนี่ยชอบอยู่กับต้นไม้ชอบ จัดแล้วก็ตกแต่งบ้านชอบดูแล มีความสุขอยู่ตรงนี้เพราะพี่จะเป็นคนใช้งานในการทำสมาธิ ทำสมาธิแบบไหนอ่ะใช้งานในการดึงจิตให้อยู่กับกายทำในสิ่งที่เรารักเรามีความสุขจัดแต่งต้นไม้จะไปเก็บดอกไม้มาเอามาเสียบแจกันนะไปตัดไปแต่งเอาต้นมันเอาไปปลูกใหม่นะต้นไม้อะไรเนี่ยฉันก็ดูตรงไหนที่มันเหี่ยวมันแห้งฉันก็ตัดตกแต่งตรงนี้ฉันก็เอาหินมาปะมาทำคืออยากทำอะไรฉันทำของฉันเองทำไปเรื่อยๆฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรเพียงแต่รู้ว่าให้เราอยู่ณปัจจุบันอยู่ณปัจจุบันอยู่กับความเป็นจริงกับสิ่งที่อยู่ต่อหน้าเรานั่นคือการใช้งานในการดึงจิตให้อยู่กับกายถ้าเราฝึกบ่อยๆฝึก บ่อยๆ เพื่อนจะรู้ด้วยตนเองที่ภาษาพระบอกว่าปัจจัตตังอ่ะคือเราจะรู้ด้วยตัวเราเองว่าเฮ้ยถ้าการที่เราอยู่ไม่โกรธเฮ้ยไม่เป็นไรไม่โกรธนะอย่าไปโกรธเขาอะไรเงี้ย ใช้ความสงบสยบการเคลื่อนไหวไม่โต้ตอบไม่ใช้อารมณ์ ใช้ศีลห้าในการตรวจตาตนเองตลอดเวลาว่า เนี่ยพี่คุยกับใครเนี่ยพี่จะดูแหละพี่ไม่เคยคุยกับใครในเฟซ ในอะไร TikTok ไม่คุยกับใครเป็นพิเศษแต่เราก็มีแชร์สนุกสนานชอบเต้นชอบแชร์ให้เห็นว่าเราสนุกสนานและ happy เรามีความสุขที่อยู่ภายในจิตใจเราเนี่ยเรามันแสดงออกมามันมีความสุขสนุกสนานนะเราไม่ได้คิดอะไรไม่ได้ว่าจะอ่อยใครอะไรไงคืออยากแชร์ให้เห็นว่า ความสุขจริงมันอยู่ที่ตัวเราอยู่ภายในจิตใจเรานี่แหละวิธีการคิด ความสุขความทุกข์ไม่มีใครมามอบให้เราหรอกนะเรานี่แหละที่จะสร้างสรรค์เรานี่แหละที่กำหนดชีวิตเองเราอยากให้เราเป็นยังไงเรากำหนดที่ตัวเราจริงๆเพื่อนเดี๋ยวถ้าเพื่อนตามคลิปเนี่ย พี่ ทำอยู่ในช่อง YouTube เหมือนกันก็อยากให้เพื่อน พยายามจะเอาคลิปลงไปในช่อง YouTube ของเราให้เพื่อนๆตามนะลองกดตามฟังและถ้าใครมีคอมเมนต์ถามอะไรเนี่ยฉันจะตอบทันทีเลยตอบทุกอย่างอยากให้มีคนมาให้ฉันไปได้ ได้พูดได้ฟังการไลฟ์สดอะไรบางทีคนก็ไม่ค่อยฟังเท่าไหร่เพราะว่าเรายังโนเนมไงนะก็ยังไม่ค่อยรู้ว่ามันสุขจริงๆเอาวันนี้เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราเจออีกคลิปหนึ่งนะคุยกันเรื่อยๆเนาะ